ศีเมษสามลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรมาดูลักษณะแรกนะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นอิสระนะเป็นคนรักอิสระเลยนะเออเป็นคนที่ไม่อะไรกับชีวิตมากนักเอออยากมีความสุขอยากจะอ่าทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำนะเออในเรื่องคนรอบข้างเขาก็มองว่าคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะแล้วเป็นคนที่แบบใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่คิดอะไรกับใครเยอะนะเป็นคนที่คิดบวกเออสร้างพลังบวกให้คนรอบข้างนะครับแล้วมาดูซิว่าทัศนคติล่ะเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเที่ยว <laughs> คือเขาเป็นคนเต็มที่นะใส่ใจความรักมากๆเลยนะไม่ว่าจะเรื่องอะไรกับหากเขาได้รักใครในลักษณะหนึ่งเนี่ยคือ support เต็มที่เออพูดคุยถามไถ่เยียวยาจิตใจเออแล้ว take care ดูแลดีในทุกเรื่องเหมือนกันนะครับ แล้วมาดูซิว่าเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเป็นคน extrovert นะเออเข้าก็ได้ทุกๆคนเลยนะชอบพูดชอบเจรจาชอบเฮฮาปาร์ตี้นะมีความสุขกับคนรอบข้างดีกว่านั่งเหงาหงอยเออเขาชอบมีความสุขมากกว่านะครับอ่ะมาดูซิว่าแล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับแล้วถ้าคุณชอบคนนี้นะเออจะทำอย่างไรจะครองใจลักษณะหนึ่งในบ้าน ไพ่ขึ้นเป็นเจ้าหญิงถ้วยนะครับ อืมคนคนนี้เข้าหาเยอะๆนะเพราะมันเป็นในเรื่องของการที่เมื่อมันเหมือนมีการเปิดใจคุยเปิดใจเข้าหานะมันยิ่งทำให้ในเรื่องของคนลักษณะหนึ่งเนี่ยเขาก็พร้อมนะเปิดใจอยู่แล้วนะแต่หากมาแบบว่าไม่จริงจังไม่ชัดเจนเนี่ยเออเขาค่อนข้างจะรู้สึกกังวลเอ้ยมาถูกต้องจะมาหลอกหรือเปล่ามาอะไรหรือเปล่านั่นมีความกังวลเหมือนกันนะยิ่งในเรื่องของเสน่ห์นะเออคนชาวราศีเมษด้วยแล้วนะเออคือคุณมีเสน่ห์ มีความกล้านะสามารถอยู่แล้วนะถูกใจคนนี้อยู่แล้วนะหากคุณมีความเก่งมีความกล้าเนี่ยคุณเผยตัวเองออกมาเลยนะเพื่อจะ เปิดใจแล้วก็ได้รับความรักลักษณะที่หนึ่งได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูสำหรับลักษณะที่สองกันบ้างนะครับนิสัยเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น ปลงนะหาทางออกคือเป็นพระเลยนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าได้นักบวชนะไม่ไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะอ่าคือเขาเป็นคนที่ คิดหรือทำอะไรก็ตามมีความจริงจังนะเออแต่ก็ แบบไม่ค่อยคิดร้ายกับใครอ่ะเป็นคนคิดบวกนะแต่ก็เป็นคนจริงจังกับการใช้ชีวิตนะเออทุกอย่างต้องเป๊ะทุกอย่างต้องได้ทุกอย่างต้องสำเร็จนะก็ค่อนข้างที่จะเอ่อถึงขั้นไม่ถึงขั้นจะเป็นสิ่งที่เลวร้ายหรือคนที่เลวร้ายขนาดนั้นแต่ก็บทจะทำอะไรก็เหมือนแบบไม่คิดแบบไม่คิดสนใจใครเลยอะทำให้มันสำเร็จเลยอะอะไรแบบนั้นเลยนะครับอ่ะมาดูซิว่าในเรื่องของทัศนคติหลักเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้น ลังเลนะเออคือเขาก็มีความกังวลเรื่องความรักเยอะอะคือมันก็อยากจะทำให้มันเต็มที่ดีที่สุดอะนะมีโอกาสที่เขาเจอเรื่องรักร้ายๆรักทำร้ายจิตใจเยอะนะเขาก็เลยทำให้มีความกังวลกลัวว่าเจอรักไม่ดีเจอรักแบบนั้นแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยเวลาจะมีรักสักครั้งหนึ่งนะก็ค่อนข้างจะคิดเยอะนะเออเอาเรื่องอดีตมาตัดสินก่อนนะครับไม่ถึงขั้นจะเปิดใจได้เร็วได้ไวขนาดนั้นนะครับ เมื่อซิว่าแล้วเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน introvert นะเออเขาเป็นคนที่เหมือนแบบ ต้องศึกษานะต้องดูคนนั้นดูนี้ก่อนก่อนจะคบใครสักคนหรือบางทีอยู่ในโลกของตัวเองจะมีความสุขเสียกว่านะครับอ่ะมาดูซิว่า อายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับแล้วถ้าคุณอยากจะครองใจนะครับสำหรับคนลักษณะที่สองเนี่ย ทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นแปดถ้วยนะครับ คนคนนี้ต้องใช้เวลานะใช้เวลาเยอะนะไพ่ขึ้นว่าเรื่องระหว่างทางนะคือต้องใช้เวลาค่อยๆเป็นค่อยไปอย่าเพิ่งที่จะรีบร้อนนะกับคนลักษณะที่สองเลยนะเพราะว่าถ้ารีบร้อนเนี่ยเขาเองก็กลัวใช่ไหมเขามีความกังวลกลัวอยู่แล้วนะครับนั้นคุณต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะเพื่อจะเข้าหานะเอาใจใส่นะในเรื่องลักษณะที่สองก็จะค่อยๆเป็นค่อยไปนะครับ มาดูต่อมาครับลักษณะที่สามเป็นอย่างไร นิสัยลักษณะที่สามไพ่ขึ้นบอกแมวจรนะครับอืมเขาเป็นคนที่เหมือนเวลาทำอะไรก็คุยเออชอบคุยคนนั้นคุยคนนู้นคุยคนนี้นะเป็นคนช่างพูดช่างเจรจานะเออคือเขาเป็นคนเข้าเข้าถึงง่ายอะเวลาคนจะเข้าถึงเขาเขามีความยิ้มแย้มอะก็เลยไม่ใช่เป็นคนที่แบบลึกลับไม่ใช่เป็นคนที่เอ่อโกรธง่ายอะไรไม่ใช่เป็นคนที่แบบดูน่ากลัวเออเขาเป็นคนที่แบบเออใครๆก็อยากเข้าหาใครๆก็อยากที่จะรู้ทำความรู้จักแบบนั้นเลยนะครับ แล้วทัศนคติล่ะ ในเรื่องทัศนคติความรักเนี่ยคือเขาเป็นคน เหมือนแบบฝังลึกในจิตใจอะในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆเออเขากลัวกังวลเหมือนกันนะพอมาในบทนะในเรื่องของคนทั่วไปเนี่ยเขาเขาคือในเปลี่ยนเป็นคุยเลยนะแต่พอมาในเรื่องของความเนี่ยค่อนข้างจะปิดกั้นนิดหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นจะแสดงสีหน้าท่าทางออกมานะเออถ้าคุณไปเจอคนลักษณะลักษณะเนี้ยคือเขาก็ ไม่ได้แบบว่าจะปิดกั้นอะไรเขาคุยได้ทั้งหมดแหละแต่ภายในก็ยังมีความมีความกลัวมีความต้านๆอยู่เหมือนกันนะครับอ่ะมาดูซิว่า แล้วเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าจริงๆเขาเป็นคน introvert นะเออคือเขาถึงแม้ว่าจะคุยกับได้ทุกๆคนนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะให้คนคนนั้นนะเป็นเพื่อนเลยเออให้คนคนนั้นเนี่ยมาอยู่ด้วยกันเลยเป็นไปได้เขาก็ขออยู่เงียบๆเออมีความสุขในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำอยากจะเป็นดีกว่านะครับ แล้วอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่ากับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่ากับคุณนะครับ เป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ แล้วถ้าคุณอยากจะครองใจนะครับลักษณะที่สามเนี่ยจะทำอย่างไรได้บ้าง ไพ่ขึ้นเป็นเจ้าชายถือดาบนะครับคนนี้เจ็บมาเยอะนะเหนื่อยมาเยอะหนักมาเยอะเหมือนกันรอคอยหน่อยนะเออรอคอยหน่อยมันเหมือนคุณต้องเข้าใจเขาก่อนนะว่าไม่ใช่แค่รออย่างเดียวต้องเข้าใจถึงสิ่งที่เขาพบว่าเจอมาพอมันเข้าใจเนี่ยมันเหมือนคุณสามารถเข้าได้ทุกสถานการณ์มากขึ้นเออมีการเข้าหา support จิตใจนะครับแล้วก็มีการต้องมีการพูดมีการ รู้จักกันมากเรื่อยๆแต่เริ่มแรกอ่ะอาจจะยากเออเริ่มแรกคุณต้องพยายามจะเป็นเพื่อนก่อนเออเป็นพี่เป็นน้องก่อนเออเป็นคนรู้จักกันก่อนค่อยๆขยับความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะอย่าเพิ่งจะเจอปุ๊บขอเป็นแฟนเลยเนี่ยคนคนนี้อาจจะกลัวเลยปิดกั้นไปเลยนะเออต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูซิว่าทั้งสามลักษณะนี้นะครับจะเจอที่ไหนได้บ้างดูซิ หนึ่งไพ่ขึ้นเป็นตลาดนะ เออ ไปตลาดไปห้างสรรพสินค้านะ ไปซื้อของไปซื้อกับข้าว เออ ไปซื้อผลมงผลไม้ เออ มีโอกาสเจอคนนี้หรือมีโอกาสเจอแม่ค้านะ เออ หรือเจอพ่อค้านะ สวยๆหล่อๆนะ อ่ะ มีโอกาสนะครับ สองไพ่ขึ้นหมอดู อาจจะได้แอบชอบหมอดูหรือเปล่านะ เออ คือมีโอกาสเหมือนกันที่หากคุณช่วงนี้นะไปสายมูนะครับ อ่า รวมไปถึงการไปดูดวงก็ได้นะ ไปสถานที่ต่างๆนะ คนที่มาดูต่อคิวรอ อ่ะ อาจจะมีการพบรักนะ ระหว่างรอคอยนะ ไม่ต้องดูดวงมันแล้วนะ ไปคุยข้างนอกเลยดีกว่านะ เออ หรือคุณไปมูตาม อ่า เทวสถานต่างๆ เออ ในเรื่องของวัดวาอารามต่างๆก็ได้นะ เจอคนคนนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ สามไปขึ้นสถานที่ทำงานนะ เออ มีโอกาสเจอในสถานที่ทำงาน คนที่ทำงานด้วยกัน คนที่ทำธุรกิจด้วยกันนะ ลูกคงลูกค้านะ มีโอกาสได้ อ่า พบรัก และได้มีโอกาสพบเจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูลักษณะที่ควรระวังดีกว่านะครับ จะเป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นความสำเร็จนะครับ อืม คนคนนี้มีโอกาสเป็นเพื่อนเก่านะ เออ เป็นคนที่คุณคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะ เป็นได้ทั้งคนที่ เอ่อ เคยร่วมงานกับคุณนะ เคยที่จะ เอ่อ เหมือนเคยทำอะไรบางอย่างแล้วมันสำเร็จร่วมกันแล้วกลับมาพบกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่ามันพอมันได้คุยแล้วมันต่อกันติดอะ เออ มันคุยกันแล้วมันรู้สึกดี รู้สึกมันทุกอย่างมันลงล็อกเป๊ะๆๆทุกอย่างเลย เออ มันได้กลิ่นอายของความสุข ได้กลิ่นอายของความแบบมีความสุขในสิ่งที่ได้คุยกับคนคนนี้ อ่ะ แล้วมันไม่ดียังไง แต่เหมือนเขามาแล้วก็ไปอะ <chuckles> เขามาแก้เหงาเฉยๆอะ เออ จริงๆเขาแค่มาชวนคุยในฐานะเพื่อน ฐานะพี่น้องมากกว่า อันนี้ระวังนะความสัมพันธ์ให้คุณเหมือนแบบคิดอยู่ข้างเดียว เออ รักเขาข้างเดียวหรือเปล่าเนี่ยต้องระวังให้ดีนะ แล้วเนี่ยไปคุยกับใครแล้วก็ต้องระวังเหมือนกันว่า เอ่อ คุณคิดฝ่ายเดียวหรือเปล่ากับความสัมพันธ์นั้น แล้วก็อย่าเพิ่งไปเทใจเลยซะเดียวจะดีกว่า อ่ะ ดูซิว่าเราจะทำยังไงได้บ้างนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นพระวิษณุกรรมนะครับ นี่แหละ ต้องชัดเจน ต้องชัดเจนนะ ชัดเจนหมายถึงอะไร ก็ต้องดูก่อนว่าเขามายังไง แค่มาคุยเล่นๆทุกวันทุกวันหรือเปล่านะ ก็ไม่ต้องไปจริงจังขนาดนั้น ก็ดูคนที่เขามาแบบชัดเจนดีกว่า เออ ถ้ามาแบบชัดเจนปุ๊บอะ คุณก็จะได้โอเค ขยับเขยื้อนความสัมพันธ์ไปได้ หากไม่ชัดเจนเนี่ย คุณเองก็ต้องเหมือนแบบต้องหาเส้น หาเส้นแบ่งนิดนึงนะ อย่าที่จะพุ่งมุ่งทุกคนเลยเนี่ย เออ มันทำให้ใจคุณน่ะมันล้มได้ เออ ใจคุณมันทุกข์ได้ ใจคุณมันผิดหวังได้นะ ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เจอคนที่ใช่ ความรักที่ชอบ ดวงดีได้ ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดี เป็นพลังใจให้นะครับ